สวัสดีค่ะ วันนี้ฝ้ายมานั่งอยู่ในรถ Fortuner All New 2015 นะคะสำหรับคันนี้ติดระบบชุดเครื่องเสียงไป แล้วเราจะมาดูว่าคันนี้ติดชุดไหนไปบ้างนะคะ เป็นลำโพงแยกชิ้น Mercury C62 คู่หนึ่งนะคะ R62 แยกชิ้น Mercury คู่หนึ่งแอม 4 Channel Mercury 1 ตัว แอม Class D ของ Mercury อีก 1 ตัว และที่สำคัญเราติด sub ไปถึง 2 ดอกด้วยกันเลย แล้วเรามาดูกันว่า tweeter เราไว้ตรงไหนกันบ้าง ในเมื่อเรามีแยกชิ้น 2 คู่แล้วนะคะ ตรงนี้เราหล่อเสา A ด้วย tweeter C62 สวยไหมหุ้มด้วยหนังกำมะหยี่ คุณภาพเสียงออกมาตามเสาเลย ต่อไปเรามาดูวันที่ 2 กันว่าแยกชิ้นคู่ที่ 2 R62 เนี่ย เราไว้ตรงไหนกัน สำหรับคู่ที่2 R62 เนี่ยเราก็มาไว้ตรงนี้นะคะ เป็นตำแหน่งที่ดี ต่อไปเราก็มาดู sub กันว่าคู่หลังพร้อมตู้ไฟเบอร์สำเร็จเอาไว้ตรงไหนกันบ้าง อันนี้ก็คือตู้ไฟเบอร์นะคะ หุ้มด้วยตะแกรงข้างนอกกันแรงกระแทกของการวางของล้อมรอบด้วยไฟ LED สีเงินให้มิติความสวยงาม สำหรับลูกค้ามากเลยนะคะ ที่ไว้วางใจให้มิลาดเลือกงานติดตั้งเป็นผู้ดูแล มาถึงที่รถปุ๊บฝ้ายก็ให้ฟังเสียงการแหลมแนวของเสียงดนตรีและการร้องนะคะ ว่าติดลำโพง2ชิ้นนี้เข้าไปแล้วเนี่ย ลักษณะแนวเสียงเป็นยังไง ใสพอไหมแนวเสียงเป็นธรรมชาติหรือเปล่า ลองฟังกันดูนะคะ
Beauty queen of only 18, she had some trouble with herself. He was always there to help her. She always belonged to someone else. I drove for miles and miles and wound up at your door. I've had you so many times, but
ต่อไปเ รามาลองฟังเสียงแนวที่มีพลังเบสเพิ่มขึ้นมาหน่อยนะคะ
somehow I want more. Wake up in the morning feeling like P. Diddy. Grab my glasses, I'm out the door. I'm gonna hit this city before I leave. Brush my teeth with a bottle.